สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องตาตา ชาแนลนะครับมื้อนี้ เฮาอยู่ที่บ้านนะครับ กลับมาบ้านแล้วกลับมาถึงบ้านเรียบร้อย เฮาเดินทางวันที่เท่าไหร่ก่อนเมื่อวาน เมื่อวานเดินทางกลับมาบ้านวันที่สิบห้านะครับขึ้นรถ
แล้วเดี๋ยวใหม่บันนี้
ประมาณเอ่อ บ่ายสองบ่ายสองครึ่งครับกลับมาฮอดบ้านก็หกโมงแลง เมื่อยรถแฮงพี่น้องแบบเมื่อยนั่งรถมาปวดดากเบิด
ตาตาหดเลยนะจ๊ะ
เอา บ้านข้อย จอมวุ่นวาย ครอบครัวอบอุ่น
ขอบคุณได้
อบอุ่นจนอบอุ่นจนปวดหัว
เอาบุญจนบุญได้ เอาบุญจนฮอด
เอออบอุ่นจนร้อนพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยประมาณสามสิบคน
บ่แม่นเด็กหน่อยผู้เดียวประมาณสามสิบเด็กหน่อยคนเดียวน่ะซ้ำสามสิบคน
ประสูน อืม เด็กน้อยผู้เดียวเป็นปากเบิดบ้าน
อืม แล้วเขาเสียไปทวงน้ำ จับถวายอันนั้นแล้ว
อืมป๊าดคิวข่อยมาหน่อยเถอะ
เอามาขวดหนึ่งก่อนลูก
มื้อนี้ เราจะมีเซอร์ไพรส์คุณแม่นะครับ
ไม่ก่อนเรื่องหีก่อน
เป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆนะครับจากตาต้า จากเซอร์ไพรส์คุณแม่
ไอ้ผู้บ่าวมันจะหายกู
เอ่อ สิว่าจั่งใดอะ
แล้วต้องไปเบิ่งหนาเบิ่งน้องเคยกู
ซื้อของเล็กๆน้อยๆมาให้คุณแม่นะครับแบบเบาๆน่ารักๆโอ๊ยมืดๆเดี๋ยวใส่เบิ่งบรรยากาศ
หายกู หายกู เออ มาเบิ่ง เอาปากกาที่นี่มันรอเด้
ข้างรอบบ้าน
บุ้ยต่อย บ่เขาเบิ่งในรูปอันนั้น พอบอกกล่าวอยู่นี่มันรอด้วยนะแต่เด็กก็แตกเข้าไปบ่เบิ่งในรูปอันนั้น
เอออยู่นี่แหละแจ้งเว้ยอยู่นี่แหละขาว
แต่ว่าถึงความเกี่ยของมันปากกามัน
ตอนนี้คุณแม่เอ่อยังบ่อยู่บ้านนะครับคุณแม่เอ่อไปธุระข้างนอกครับเดี๋ยว ถ้าเพิ่นกลับมาก่อนเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งว่า
อีหยัง อยู่ทางหลังข้างประตูตะเฮานั่นห้องตะเฮา
เราจะเซอร์ไพรส์อิหยังนะครับท่าเบิ่งท่าติดตามนะครับ
เด็กผู้บ่าว
ตอนนี้นะครับ ก็อยู่ที่บ้านของตาตาเป็นที่เรียบร้อย บ่ได้ ฮอดบอกฮอดกล่าวก่อนทาง เฟซบุ๊ก ลง หมูกระทะยั่วๆหิวข้าวแรงพี่น้องตั้งแต่เช้า ตอนเช้าจนฮอดนี่นี่ฮอดแต่ได้กินข้าวเช้า ว้าว สวัสดีค่ะ เป็นไงเอ่ยแซ่บบ่
ธรรมดา
ธรรมดา มื้อนี้พาพี่แพรรี่นะครับพี่แพรรี่แสงทองมา เล่นบ้านตาต้า
คนจะรู้
อ๋อคนแต่อ๋อ <laughs> มาเยี่ยมมาเยือนบ้านน้องบ้านนุ่ง อันนี้ก็น้าสาวกับน้าบ่าวนะครับ ผู้ไปรับอยู่ บขส หิวข้าวว่าซั่น
แต่จะตื่นมา
อีหลี ข้าวเช้าก็บ่ได้กินนั่งรถกับเมื่อยว่าซั่น ปวดดากว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เมื่อยเมื่อย ถ้านั่งรถมันจักชั่วโมงก่อน
แต่บ่ายสองคือจะหอดหกโมง
อืม ตั้งแต่บ่ายสองครึ่ง จนตอนนี้หกโมงฮอดแต่ฮอดบ้าน ก็เลยว่าแวะกินข้าวก่อนบ่ไหวแล้ว สิตายแล้ว บรรยากาศธุรกิจตำบักหุ่งแล้วเอ้า
ในโทรศัพท์หนูก็มีอยู่แม่นบอก ฮะในโทรศัพท์หนูก็มีอยู่แม่นบอก
คือมีอิหยังน้ำเหลืองๆนั่นน่ะ
อ้าว เป็นหยังมันสิบ่มี
เบิ่งพี่น้อง โอ้ยครอบครัว
โทรศัพท์หนูก็มีเบอร์แม่นะ
แบบหลายเด็กน้อยแบบหลาย
อย่าวุ่นวายลูกอย่าเสียงดัง
หนึ่งคน เอ้า บักนี้มาอ้วนกว่าหมู่แท้ ป๊าด
ถุงเท้าเอาไปเก็บเอาไปเก็บเอาถุงเท้าไปเก็บ
โอ้แทงน้ำเด้อ
พุงกลัวเป็นงูเหลือมอิ่มหมา
ศูนย์เก้าสาม
เอามาเลย
หกหนึ่งเก้าสามหนึ่ง
น้องอะไรนี่ น้องลีโอ สวัสดีคร
ศูนย์หักสามสาม
บ อันนี้ก็น้องแพรวา สวัสดีค่ะ
อันนี้ศูนย์หกสามสาม
อันนั้นเอียงนั่นแลนๆนั่นน่ะ
ฮะศูนย์หกสามสาม
น้องก้าวปะขี่มึนนี่แหละพี่น้องมึนกว่าหมู่ในบ้าน
หกห้าห้า
มึนมึน อันนั้นก็น้องวิน
ศูนย์เก้าสามศูนย์หกสาม
ศูนย์เก้าสามศูนย์หก
สาม
ตอนนี้กำลัง
สามสามหก
อันนี้กำลังสาวอยู่
อยากเป็นยกมือขึ้น ศูนย์เก้าสามศูนย์หกสาม
ห้าห้า
น้าสาวคนสวย
สาม
สวัสดีค่ะเนี่ย
ห้าห้า
โอเคจ้า
สวัสดีค่ะ
อืม
น้าสาว
เรา
เสียงไผ่
เป็นน้าสาว อ่า
มาดูโอ้ยได้
น้าสาวของตาต้านะครับ เป็นน้อง
คนให้พอบน
เดี๋ยวไอ้ตา
ของแม่
ในติละพอบนในติละ
เสียเรียนที่เราคนไปยิงที่เราคนไปเรียนก็ได้
อันนี้ก็อีกผู้หนึ่งนะครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะอันนี้ก็ได้เจอไปแล้วช่วงคลิปต้นๆ ช่วงคลิปแรกนะครับ
เดี๋ยวเสียลูกลูกได้มีกี่
เจเตี้ย
เมรีขี้เมาจ้ะ
ป้า จะเป็นลำซ้ำเนาะคุณนะเหลืองอลามสวยงาม
ของป้อมจ้ะเสร็จละเศร้าบาทเล่นไพ่ได้เล่นไพ่ได้ว่ามันนั่นสี่สิบบาทจ่ายแล้วไปเสือละเศร้า
อ้าว เอาคุณนะ
เดี๋ยวว่าแห้ง
อันนี้ก็มีแต่ลูกมีลูกว่าแล้วพี่พี่น้อง อันนี้ก็ได้แล้วสองคน ลูกสองแล้ว อันนี้ก็ลูกคนหนึ่ง
จ้ะ
อันนี้ก็ลูกสองแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้า
อันนั้นก็
อันนี้ก็ลูกสองละพุ่นป้าดากป้าคน
อันนั้นก็สองอีบอนมันก็บอกอันนั้นก็สองลูก
อันนั้นเออ อันนั้นก็สองลูกตั้งหาก
อันนี้
คุณพ่อ
อันนี้กับคุณพ่อนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อ
อย่าเบาได้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
คุณพ่ออบตด้วยนะ
ะ
อบตสาธิต
เดี๋ยว
เฮ้ยไอ้มึง
เออ
ต้าทำอะไรต้า ต้าทำอะไร
เด็กน้อยๆว่าจะกินตะบังฮงแล้ว
ไปไปไปเอา
ป้าตะบังฮงน้ำลอง แบบแซ่บพี่น้อง
เอางัวแล้ว
อ้าว เจสาวคนสวยของเราเอาขึ้นมือเถอะเจ มาแหล่ปีปีเอามาย้อน
มันหย่อนเสียงไง
แล้วก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วสักหน่อย
ปล่อยตามมันหน่อยดีกว่า
เดินทาง
เอาเดินทาง
เดินทาง
เดินเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ แล้วก็ถึงเมื่อวันนี้วันที่ วันนี้ไม่เท่าไหร่ก่อนสิบหกเขาจะเดินทางกลับบ้านวันที่สิบเจ็ดนะครับ จะไปสรง
เพราะว่าเจเล่าบอกว่า ถ้าบอกกลับสิโยนงานให้ผู้อื่น
เจ็ดอีแม่บ่
อีกแล้วครูห้องอีกแล้ว
อืมไอ้ครูเข้าไปแล้ว
อย่าอย่ามาทุ่มนอกไป
แต่บ่เมื่อสิฟ้าวโยนงานเพราะอันคุณแม่นิรุยชาแนล
มันตกกระโปรงเครื่องแค่แค่
แล้วก็ถ่ายรีวิวให้กับบ่ฟ้าวเมื่อสิโยนงานให้คนอื่นเพราะป๊าด
บอกแค่
ก็ต้องเฝ้าเมื่อตอนเนาะ
เดี๋ยวอีกกล้องดูตาดู
สวัสดีครับณตอนนี้คุณแม่เขาเข้ามาแล้วนะครับ มาแต่ไปรอไปแหละตามภาษาเราบ่เคยอยู่เฮือนดอก เอามาแดด
มันไปส่งมาเจ็บสภา
เรามาแต่ไปเฮ็ดธุระธุระของเราแล้วเฮาก็สิ
โอ้ผู้บ่าวกูถือเลย
ย่างไปเบิ่งรถเซอร์ไพรส์ตอนนี้กำลังหดสวนอยู่พี่น้องหดน้ำปลูกใหม่อยู่ไปเข้าไปเบิ่งครับพี่
อีเตี้ย
ไปหาแนวไปเซอร์ไพรส์
ผู้บ่าวกูถือเลย แต่ผู้บ่าว โมโหมันก็ว่าถือ
นำมาพี่น้อง อันนี้ก็เฮือนอยู่บ้านอยู่หยังอยู่ซอง
รอถ่าเนี่ย
จากจากคน
บ้านก็อาจสิบ่ทันได้มีอิหยังเนาะพี่น้องก็อยู่ตามประสานะครับถ้าคือ ได้ล่ะพี่ป้องได้แล้วบ่
รีแล้ว
รีแล้วบ่
มาเอาหน่องออกไปก่อน
แม่เฮ็ดหยัง โอ้สวนสิ
เดี๋ยว ว่ากูบ่อยากได้แหวน
เออไปต่อใครสิเยอะเอาอย่างก็
เดี๋ยวซอย
เออ
จะได้ใส่ไป
เอาไหมขาดก่อน
ออกการออกงาน
ขาดก่อน เอาเดี๋ยวนั่นอ๋อเอาโอเคเอาเลย
รถแล้ว
เอาเลยป่ะ
เจ๊หน่อยหัวโปกจ้าวันนี้เจ๊หน่อยจิมา
นี่อย่างสิมาให้
เบิ่งเจ๊หน่อยหัวโปก
เอาอยู่บ่
เอาละเนาะ
เอาจิมาเบิ่งเจ๊หัวโปกนะคะ
ให้รุ่น
เจ๊หน่อยหัวโปก
เล่นแนวใดไปสิหู
เทากะเทานากะเหี่ยว
ให้รุ่นเรา มันจะมีขายหนึ่งมีของจะขายหนึ่งบ่มีทำได้ก็ได้เด้ ทำไม่ได้ก็ไม่ได้เด้
บ่ได้กัน
เอา
กูบ่ฮู้เล่นมุก
เอาว่างก่อนว่างก่อนนั่นปล่อยถิ่มโลดน้ำเลยนะตั้งโหดมัน
กูคนบ่ฮู้เล่นคลิป
เอาเอาเอาก็ทันทีแหม่จะเอาอยู่บ่ของนี่นะ
เอา
เอาเอาก็ว่างก่อนให้เลือกเอา
เลือกแบบใด
เลือกเลือกเอาขางหนึงเด้บอลจะเอาขางหนึง
แนวใดกัน
เอามันมีสองขางแหม่จะได้ขางใด
เออสีเลือกเอาหางใดนั่น
ให้เลือกเอาจะเอาขางใด
ก้าวเลือกเอาข้างใด
บอให้เจ้าเลือกว่าเอาให้เจ้าเลือก มันมีทั้งสองขางนี่ ให้เลือกเอา ปรึกษากันแล้ว
คันบ่ได้เฮ็ดจังไดบัดนี้
บ่ได้กับบ่ได้แล้วเนาะ
แม่มึงบ่
เอาเลือกเอาเร็วเอาเลือกเอาเอาก่อน
เอาตัวนี้
มั่นใจ
นี่กันนะ
มั่นใจว่าจะเอาขางนี่
เออเอาโหลดแม่
เอาดีๆเดี๋ยวเอาดีๆปุ่นพดแท้ละน้ำเล่นปะล่ะ
มือแม่ไปกับสองตรง
เออมันก็มีทั้งสองกระป๋องนั่น
อ้วนบักอ้วน
เอาเลือกเอาเร็วๆเอาดีๆเอาดีๆเอา
ตัวนี้ โอ้ย
เอาตัวนี้แม่
เลือกเอาดี
เอาตัวนี้ก็จะตัวนี้
ห่วย ห่วย
ๆเอาตัว
มัน
เอาตัวเดียวเลยแม่ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
นี้เตะ
ไม่ต้องเปลี่ยนแม่หรอก
เดี๋ยวแล้วเอา
ไม่
โอ้ย
บอมี่เปิดเบิ้งที่ล่ะเอาเปิดเบิ้ง ได้อยู่บ่
แหวน
เอาให้เบิ้งแน่เพิ่นเบิ้งแน่นั่นได้อีหยังนั่นน่ะ เปิดให้เพิ่นเบิ้งแน่ได้อีหยังน่ะ แหวนทองนะครับ เอามาให้เอามาให้คุณแม่
ถึงป่ะนี่
เอาอยู่บ่
เอาละเนาะ
พูดนะ เอาแล้วเนอกพูดนะ
ก็บอกแล้วบ่เชื่อ
เดี๋ยวมันน้ำมาน้ำ
เอาเดี๋ยวได้แล้วอวยพ่อเลยจ้ะอวยพ่อให้ลูกเลยจ้ะ
เออขอให้อยู่ดีมีแห
เอาแหวนมาให้ เอาตาให้ญ่ได้ไหมตาอย่าง
งให้ร่ำให้รวย
สาธุ
ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้ทำมาค้าขึ้น ให้ลุงให้เรื่องให้เป็นคนหูผู้ดีให้ได้เพิ่งพาอาศัย
มันดีอยู่แล้วอย่าไปสอนมัน
เอา เก็บก่อน
เอา
เดี๋ยวสิเอา ก็ได้ข้อ
ไม่ได้ข้อ
ยังว่าคนบ่อยาก
รางวัลเดี๋ยวให้แล้วนี่มาหอมแก้มกันเร็ว
แต่ยังว่าคนบ่อยากได้หยัง อืม บ่เอาแหวนแต่ยังว่าบ่อยากได้
เออแล้วจะต้องเอาอีกเออจะต้องเอาอีกนะให้อีกไม่ต้องห่วงให้อยู่แล้วล่ะนะนี่นี่เวลาเอาหดน้ำไปหดผักไปไปไป
ไปไปบัดนี้พ่อ เอาไปนั่นแน่
รู้
นี่แหละ
คนนี่
ว่าไม่อยากเล่นน้ำ
มาเร็วๆหลานหน่อยจะไม่ดื้อเด้อไป เออเออเอาหลาน ไป
มันก็บ่ยอมไปได้บ่
พี่น้อง อึ๊บครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปซ้ำนี่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามีอะไร มาเซอร์ไพรส์อีกเดี๋ยว
กำลังหดผักหดสวนอยู่
จะพยายาม อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับจะพยายามทำคลิปใหม่อัปเดตคลิปใหม่มาเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องกดติดตามให้ตาตา Channel ด้วยนะครับพี่น้องเด้อบ๊ายบาย